ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ ไปดูมวลน้ำป่าก้อนใหญ่ขนาดมหึมาที่ไหลลงมาจากน้ำตกโตนปลิว เทือกเขาแก้วในอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลากันครับ นี่เป็นภาพตอนสักช่วงบ่าย3 โมงครึ่งวันนี้นะครับ มีมวลน้ำป่าไหลลงมาจากหน้าผาชั้นหนึ่งของน้ำตกโตนปลิว จากฝนที่ตกสะสมบนภูเขาซึ่งเป็นป่าต้นน้ำนะครับ เยอะมากเยอะจริงๆ ดูภาพที่เราไปถ่ายมาสิครับ และจากมวลน้ำป่าที่ไหลลงมาจากน้ำตกโตนปลิวนะครับก็ทำให้แคมปิ้งที่อยู่เชิงน้ำตกต้องหยุดชั่วคราวครับเพราะว่าเจอทั้งน้ำป่าเจอทั้งน้ำฝนหยุดก่อนครับบรรยากาศก็จะครึมๆเหงาๆแบบนี้แหละครับ ส่วนนี้ก็เป็นภาพที่น้ำตกโตนงาช้างที่ตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่นะครับบริเวณชั้นหนึ่งของน้ำตกน้ำป่าก็ทะลักลงมาจากชั้น7ครับไหลลงมาเรื่อยๆสภาพน้ำและแต่ช่วงครับถ้าฝนตกหนักน้ำก็จะเยอะหน่อยจะแรงหน่อยและก็ถ้าฝนทิ้งช่วงน้ำก็จะเบาหน่อยแต่ถึงจะเบาครับก็ยังลงไปเล่นไม่ได้นะครับลงไปนี่หายแน่ครับเขาห้ามลงไปเล่นนะครับ แล้วก็จากมวลน้ำป่ามหึมามหาศาลของน้ำตกทั้งสองแห่งนะครับทั้งน้ำตกโตนปลิวแล้วก็น้ำตกโตนงาช้างก็ส่งผลกระทบทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมในหลายหมู่บ้านของตำบลทุ่งตำเสาแล้วก็ตำบลฉลุงครับอย่างสภาพที่เห็นเนี่ยครับแล้วก็น้ำก้อนนี้ก็จะไหลต่อไปยังพื้นที่ตำบลควนลังแล้วก็จะไหลลงคลองระบายน้ำภูมินาถดำริหรือว่าคลองระบายน้ำรอหนึ่งแล้วก็ไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลาปลายทางสุดท้ายนะครับภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสงขลาขณะนี้มีรายงานน้ำท่วมในหลายอำเภอครับก็เช่นอำเภอระโนดรัตภูมิอำเภอเมืองหาดใหญ่จะนะสะบ้าย้อยเทพานาหม่อมสิงหนครสะเดาและก็อำเภอนาทวีครับก็เกือบทุกอำเภอนะครับจะหนักจะเบาก็แล้วแต่แต่ว่าเป็นลักษณะไหลบ่าไหลผ่านนะครับแต่ว่าในช่วง 1-2 วันนี้ยังไว้ใจอะไรไม่ได้ครับฝนยังตกอยู่ใครที่อยู่พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมซ้ำซากนะครับตกทุกทีท่วมทุกทีก็ ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยเพราะว่าถ้าน้ำมาแล้วไปไม่ทันนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นทีมงานตัวพ่อเป็นห่วงพี่น้องทุกท่านนะครับ
อ๋อ เดือดร้อนมากไหมครับ เดือดร้อนมากไหมครับ อ๋อนิดนึงอ๋อ